สวัสดีครับช่างเกครับผมเห็นหยังอยู่เนาะครับผม
แกงหั่นเนาะครับ
แต่งหันบังไฟนะครับพี่น้องมื้อนี้เฮา
เก็บเสื้อเครื่องนะครับ
นี่นะครับ บังไฟขนาดได้ครับช่างเกมามื้อนี้ครับผม
อ้าวขนาด6 หุ่นครับ
ขนาด6 หุ่นนะครับเนาะมาวัดความเป็นเซียนกันครับผมมื้อนี้ห่านกะชิวๆเลยครับนี่ใส่นี่ครับผมเบิ่งบังไฟเฮาครับพี่น้องนี่ครับ ขนาด6 หุ่นนะครับผมพี่น้อง6 หุ่นตอกมือครับผมเอาค้อนตอกเอานะครับเนาะพี่น้องเฮา ช่างเกมีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้ครับผม
โอ้ 10%
10% ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับน้องทอมครับสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวบังไฟน้องทอมบังไหนครับผม
สวัสดีครับผม บังนี้เลยครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งกันครับผม
นี่ครับผมบัง
สามบังเนาะอยู่นี่เนาะน้ำกันเนาะพี่น้องเฮาบังไฟขนาด6 หุ่นครับผมตามมือเนาะน้องทอมเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับบังไฟน้องทอมบั
โอ้บังนี้บังนี้บังนี้
งนี่เดี๋ยวโอ้ยหลงบังบ่ได้เลยเนี่ย
นี่ลงบังลงบังลงบัง
โอ้อย่างงามเลย
ไม่เอาบางเสี้ยนทางใดบางแต่หางก็กินขาดแล้วนี่
นี่ครับพี่น้อง
นี่อันนี้บังที่เอาเซียนท็อป
ยังงามนะพี่น้องยังงามนะครับแล้วก็มีบังไฟน้องๆเขาหลายบังครับมื้อนี้ นี่นะครับผมของช่างเก๋เฮา
เบิ่งครับบ่ให้มันใจ10%ได้จั่งใดครับ
เบิ่งหางครับพี่น้อง
เบิ่งหางครับ
ปวกกินเนาะ หมอดกินเนาะพี่น้องเนาะ
เหตุเกิดจาก บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเองครับ
บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเองเนาะเอาถ้าเบิ่งกันครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดเองครับ
ครับผม
นี่น้องทอมเฮาอันนี้ก็6 หุ่นตอกมือเนาะอู้หัวงามพี่น้องเอาค้อนตอกเอาครับผมมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะสิเป็นยังไงครับผมฐานเฮาเอาตอนต่อไปเฮ็ดหยังครับช่างเก๋ครับล้างหูบ่
ครับของคุณตบมือครับ
เอาพี่น้องไปล้างหูกันนะครับผม ไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับการล้างหูของน้องทอมนะครับเบ้ยเป๊ะเลยว่ะน้องทอมว่า
น้ำเย็นเนาะเจ้ามันเทใส่วะ
บังไฟขนาด6 หุ่น ยาวน้ำเย็นเซเดอร์น็อกได้บังไฟ <laughs> เอาช่างเกนั่งน้ำรถเพียงช่างเกน้ำกันนั่นละได้เทละสองอยู่
พูดซ้อน
โอ้ ช่างเกเอาน้ำเทเลยบ่ครับ
น้อง ถ้าซ้อนน้อง
โอ้โหเต็มหูมากกว่าวะ
แม่นครับ
เบิ่งได้เบิ่งได้
ไม่ท็อปนี่
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
บ่เต็มมันนั่นเป็นฟองซื่อ
มันเป็นฟองเลยสิเนาะแต่ก็หลายเติบเลี่ยนนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับช่างเกเฮามื้อนี้เอาน้ำลงหูนะพี่น้องเนาะ เอิ้นลองหูจึงเทออกพี่น้อง
เอาคือบ่ออก
แง่แมวไม่แง่ยังอยู่ออกนี่ สู้ขาดแล้วเนาะ
บ่ล่ะออกอยู่
ที่ว่าดีบ่ออกพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะความเสี้ยนเลยนี่
มันบึ้มเนี่ย
พอแล้วพอแล้วน้ำ
น้ำพอแล้ว
คัดอย่างเดียว
คัดเอาแล้วก็จูดรถมาที่นี่เนาะ สุดยอดเลยเลย เทน้ำเขาบัดทีเทออกบ่ออกไปพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นเสี้ยนไหม
มือ ตอกมือเนาะมือดูดเอาเบิ้ลแล้ว เอาเถอะเบิ่งกันครับพี่น้องเบิ่งกันครับผม ช่างเก๋เฮา นี่เซียนทอมครับผมอันนี้เป็นต้นตำรับบังไฟตอกมือเฮาคือเป็นเซียนอยู่ตอนนี้เป็นแชมป์เนาะเขาเอิ้นเนาะ นี่เบิ่งการล้างหูรถพี่น้องเอ้ย ดังบ๊บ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 เลย เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ถอดมือเดียววันนี้ ไม่ออกก็
นี่นะครับบังของผมครับผมสิล้างหูที่ล้างมือครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับผม สุดยอดเลย
โอ้
เบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
ถอดนะ
โอ้ยผู้ใดขึ้นล่างเปียกเลย
อันนี้ล้างจุ่มนี่เถอะ
บึ้มบ่ครับ
บึ้ม
<laughs> มาอยู่ไกลดอกซั่น
บ่เบิ่มบ่เบิ่มชั่วชั่ว น้ำเป็นไรจนเบิดเนาะเที่ยวเที่ยวเนาะ
ถึงขั้นตอนยังเนาะครับสร้างครับ
ตอนนี้กกำลังต่อสายสดครับผมอย่าเพิ่งใส่ได้จวดดูมันแนวเลยนี่พี่น้องเอ้ย เอากะพร้อมแล้วนะครับพี่น้องบางนี่ก็เป็นขนาด6 หุนตอกมือนะซิ่งตำแหน่งความเป็นเซียนของน้องทอมและก็ของช่างเกของผมนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน
นี่ 37เส้นเนาะครับ
โอเคเดี๋ยวผมเป็นคน
โอ้
ผมเป็นตากล้องนะพี่น้องเนาะ
อันนี้สร้างเซตครับ
ฮะสร้างสอด
สร้างเซตเอาดิสร้างซอดเลย
นะครับผม
เอาพร้อมนะครับเนาะ
นครหนองแก่ราคาที่120ครับผม
หนอนครหนองแกราคาที่120ขอให้โชคดี3 2 1ไป โอ้
เอาไปเว้ย
ม่วนพี่น้องม่วน
เอาเปิดไฟแรงๆลงมา
เห็นป่ะพี่
เปิดไฟแล้วพี่น้อง หลากลงมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะจากอยู่ไส
เห็นป่ะเห็นป่ะ
แนมไว้แนมไว้ เห็นบ่เห็นบ่
มันขีด
เจ้าเห็นป่ะ
เหลี่ยมแพบไม่ดอก
เห็นบ่เห็นบ่
เอา มึงบ่เห็นดิ
บัว
เรียบร้อย
เอา
ฟ้ามันมืดไหม
คือวางสัตว์
ผู้ใดมาปรับกล้องใหม่บ่ว่างั้นไหม
โง่เด้อ
ตอนนี้
บักคำเด้อ
เรดาร์ บ่น้ำบังไฟครับเรดาร์บ่เบิ่งบังไฟ
บ่เมื่อกี้กล้องมันเสียเมื่อกี้รุดกล้องอันกล้องผู้ใดบอกว่าปรับกล้องใหม่
พร้อม
อย่าขี้หลายมันนั่นน้ำ
วนมัน ปั๊บ
มันเป็นฝ้าพื้นเดียวเนาะพี่น้องเนาะมันหายากมันบ่มีจุดโฟกัส
ตะกล้องหาอยู่เด้อตะกล้องหาอยู่
ลัดแนมลัดใส่กันแนมลัดใส่กันเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจะค่อยหาที่ไป
ที่ โอ้ย ไม่ไหวแล้วบังไฟ
พร้อมไปทั้งหัน
บ่สังหันกำลังแต่งเอาแนมหาก่อนหาก่อน วางไหนเรดา
เอาบ่เห็นครับผม
หายเนาะครับเนาะ
ก็คงจะหายครับผมบังไฟก็ขึ้นสูงครับขึ้นจำดีอยู่หรอก
แต่ว่าเรดาร์บ่พร้อมครับ
แต่ว่าบ้านแห่งลืมตั้งกล้องพี่น้องลืมปรับกล้องครับผม
เอาขณะนี้อยู่เทิง
ไม่เอาไหม
ฐาน อยู่เทิงหานกับ
โอ้ยผาดแห้งเลย
จอบลอยหมู่เก่าเนาะครับเนาะ
จบร้อยหมู่เก่าเฮากำลังแต่งตัวพี่น้องเฮา น้องทอมเฮา
เอาเนาะครับเนาะ จอบลอยหมู่เก่าก็กำลังแต่งตัวแล้วพี่น้อง เอียงว่ากำลังแต่งตัวแล้ว
แต่งตัวกำลังสิแล้ว
<laughs> อันนี้ก็ต่อสายสอดแล้วนะครับเบิ่งส่งก็สิหมดกัดเนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่ โอ้ยหมดแดกไฟเต็มอยู่
นครหนองแก่ขึ้นไปว่าหัน
หมดแตกข้างเลย
หมดแตกห้างเนาะพี่น้องเนาะพุ่น
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องจวดจัดอีหลีนครหนองแก่เฮา
เอาอันนี้จอบร้อยหมู่เก่านะครับ
เอาถ้าเบิ่งกัน
อันนี้ซองเฮ็ดหยังครับเนี่ย
มันนี่ครับโอ้ยังมาติดเลยวะ
มันเป็นหยังได้อยู่แล้ว
ว่าเป็นหยัง
นี่ที่เด็ดเฮาโอ้เสียดายเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นเนาะ
ไป โควิดโควิดไล่หนีโควิดโควิด
ไป โควิดนี้พี่น้องเกินสูงลงกระซาบเอ้ย น้องท่อมคันเห็นนี่คือได้ที่เลยดิน้องท่อมเนี่ย
ไปเนาะครับจอบร้อยมัวเก้าอันเรดาร์ปรับกล้องดีๆเด้อ
ปรับแล้วปรับแล้วเลยด้าปรับกล้องแล้วชั่วเที่ยวชั่วแนมซอยกันเด้อแนมจ่าดีใจดิ
นำบังไฟดีๆเด้อ
105 ไล่สิบ
105ไล10วิ
เออ
เอา105ไล10วิ
105ไหล10วิครับจอบร้อยมัวเก้าเรดาร์พร้อมไปเรดาร์
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลย
จอบร้อยมัวเก้าครับราคาที่105วิไหล110นะครับเนาะขอให้โชคดี3 2 1ไป
ไปลูกพ่อไป
ปาดขึ้นคักแท้ขึ้นคักแท้ ขวดบังขวดบังเจ้าเอ้ยเดี๋ยว
ควันดำออกเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวควนบังอยู่เพิ่งแป๊บนึง
โอ้ยมาเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
โอ้ยว่างหางเบาดิ
เห็นมั้ยเนี่ย
เห็นตกมานี่ละเบาเลยดิเบาเป็นเบา เห็นอยู่นี่เบาเป็นเบาลงมาทางควนนั่นละเบาดิ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลยนั่นกำลังตกกำลังตกชัด เห็นเลย
บินบ่ค่อยสูงบินบ่ค่อยสูงแต่เบาดีเห็น
บินมาสูงนะครับบางนี่บินมาสูงครับ
หมุนลงมาหมุนลงมาเบาดีอยู่
โอ้โคตรเบาบ้างนี่
ได้อะผ่านแค่ละ
105วิไหล10วิกันรุ่นกันไปยาวๆพี่น้องครับผมบังไฟมันขึ้นบ่ค่อยสูงแต่ความเบาก็พอได้ครับผม
จุดใส่บังไฟ
นี่ละอยู่ซื้อหน้าทานแล้วนี่ซื้อกล้องนี่แนมกล้องเลยเนี่ย
อยู่ควนเลยอยู่ควนมันเลยน่ะ
เห็นปะ
อยู่ควนเลยน่ะ
เนี่ยซื้อกล้องเลยเนี่ยโอ้ยการเผาไหม้สมบูรณ์
เห็นปะ บังไง
บ่เห็นปะ
แบบครับผมพี่น้อง
โอ้นี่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 
เอาแนวไป
อยู่ใส่ใส่ใส่บอกกับกล้องนะ
บางแรกมันสิลงทางหมู่บ้านบ่พี่
ใส่
นี่นี่นี่หมุนลงมานี่
นี่โอ้เบาดีพี่น้องเบาดีเหลี่ยมแมบแมบอยู่เนี่ย
โอ้ยเบาเบาเบาเลยนี่ นี่เนี่ยมานี่
เหลี่ยมแมบแมบอยู่นี่พี่น้อง
นี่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  นี่นี่ลงมาหาเขานี่ละ
จักวีแล้วจักวีแล้ว
บ่เห็นโอ้นี่นี่โอ้นี่นี่ครับนี่นี่
เวลา
นี่เนาะครับนี่
80 เอารอรุ่นพี่
โอ้หอน
80
น้อง
น้องเนาะ
ผ่านไปนะครับรุ่นอีก
รุ่นอีก20บังไฟอยู่เอากับพ่อรุ่นพี่น้องพ่อรุ่นพ่อทานนี่ละ
พ่อรุ่นครับพ่อรุ่นครับ เอาหางเป็นตัวเดิน โอ้เอาหัวเป็นตัวเดินนะครับเนาะพลิกปั๊บปั๊บปั๊บลงมานี่ครับลงมาซื้อนี่แหละ เห็นบ่ครับเนาะในกล่องนี่
โอ้
เบาๆลงมานี่ครับ เอา100ผ่าน
100ผ่านครับ
100 ผ่านครับ
เดี๋ยวหลาบังไฟเสื้อโอ้เดี๋ยว แนวไปแนวไปโอ้เห็นเลยเดี๋ยว โอ้ไปน้ำมาไปน้ำมา
น้ำไม่แน่น้ำไม่แน่
ผืนล่างครับ
เดี๋ยว
เป๊ะ ราคาที่ เท่าไหร่ครับ
ข้างพอดี
116
ฮะ
116
116 วินาทีนะครับเนาะ จอบร้อยมูเก้า
116
เอาบัดนี้
บ่ข้างมันบ่ข้างเด่นบ่ข้างบ่ข้าง
เอาของเซียนนี่ไปขึ้นห้านบัดนี้
โอ้สุดยอดแล้วครับผมมาที่นี่ของสร้างเก๋ครับผมพี่น้อง เบิกของน้องท็อปในยักษ์วีก่อน
116วิครับพี่น้อง
116 วิ
บ่มีไผเซียนไปจากผมดอก
ขึ้นต่ำๆพี่น้องขึ้นบ่ค่อยสูงได้แต่ว่าเบาเนาะ บ่ข้าง
หางมาห่างยังไงอยู่นี่
มันข้ามหลังคาไปพุ่นนะ
ห่างอยู่กกไม่
เอาเจ้ โอ้ สุดยอดเลยน้องทอมเฮา116วิพี่น้องผ่านไป มันก็ถือว่าเบาอยู่เนาะแต่มันแห่งขึ้นบ่ค่อยสูงเมื่อกี้นะ เบิ่งของช่างเกเฮาพี่น้องเฮา
เอายังพี่
อันนี้สร้างกำลังแต่งตัวนี่ซื้อน้องหยังเนาะครับเนาะช่างเกครับ
เดี๋ยวคิดก่อน
คิดซื้อก่อน <laughs> โอ้สุดยอดเลยเว้ยเมื่อกี้แม่น้องทอมแม่อู้ล่างได้งามคักว่าว่างหัวนี่แบบ
เจอกัน
ว่างหัวนิ่มเลยพอได้ออกจากขวดนี่ ขวางเลยได้แบบหมุนคือทานนั่นละมาเบาเลยเทิงๆเบาดีอยู่
แต่ว่า
เบาเลย
มันมานอนมาให้เลยมันคือยังเข้ากันคือยังเหมือนกันเลย
มันบ่นอนเนาะ แล้ว
150เลยคอยบอกให้นะ
เอาก็สุดยอดอยู่พี่น้องน้องทอมเฮาสุดยอดอีหลีพี่น้องเมื่อกี้ได้116วิเด้อเมื่อกี้เด้อ
116 วิ
บัดนี้
1 1 6 1 1 6
นี่ของช่างเก๋เฮากำลังแต่งตัวพี่น้องโอ้เมื่อกี้นี่สุดยอดเนาะของน้องทอมเฮา
FC มาดุ
ช่างเก๋จะมัดแน่นเลยเด้อ
หลักเงินในโปงแม่ครับ
ลักเงินในโปงแม่นะครับผม ลักเงินในโปงแม่ครับช่างเก๋กำลังแต่งตัวบนฐานเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งกันครับผม เป็นยังไงก็รอรุ่นพี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่บุนี่
โอ้เห็นคือเซียนเนี่ยดอกเว้ย
เฮ็ดคือเซียนแน่ติ เอา ลำตัวก็ถือว่าผ่านพี่น้องงามอยู่ครับผม
ไปปีนแม่ไอ้บ้างไป
ว่าเด็กหน่อยตกตรงนี้
<laughs> เอารอรุ่นตอนมัดหางแล้วเนาะช่างเก๋เนาะ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องช่างเก๋เฮามัดหางแล้วพร้อมจวดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งครับผม เอาครับผมช่างเก๋ก็กำลังต่อสายสอดเอาแล้วเหรอบ่
พร้อมครับพร้อมเดี๋ยวได้อย่า
พร้อมแล้วครับผม อย่าฟ้าวเด้อติ <laughs> ลักเงินในโปงแม่ครับผม กันหางวะ สั้นไล่สั้นไล่ ถ้าสั้นไล่กันหางพี่น้องโอ
โอ้้
เอาเปรียบมวยเลยว่ะพี่น้องเอ้ยลักเงินในโปงแม่เฮา กันหางเมื่อกี้เห็นหางโกงๆกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยย่านเลยของน้องทอมอ่ะ เขาเอิ้นว่าโกงรับล่มพี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบขาด <laughs> เอาช่างเกนับเองซอดเองบ่นี่
เปิดที่
เอาช่างเกถือกล้องเอาเฮาสิส่องให้เบิ่ง
ผมเปิดที่
90วิเนาะ
90ไหล หาวิครับ
ได้ลอยวะ
90ไหลหาครับ
โอ้ย
90 และ105วิเนาะ
ไหลหาวิ
เอาหาวิ
90ไหลหาวิ
90ไหล95เนาะ
90 95เอา
5 90 95ช่างเก
หางจับดินหางบินหางเนี่ย
หลักเงินในโปงแม่นะครับ
เอาเดี๋ยวสินับให้เด้อครับเดี๋ยวสินับให้เด้อ เอาบังสุดท้ายของมือนี่ครับบังไฟช่างเกลักเงินในโปงแม่ขอให้ขึ้นสูงลงซาๆทำเวลาได้หลายๆฝนตกดีตามต้องฤดูกาลพร้อมแล้วขอให้โชคดี3 2 1ไป
โอ้
ไปงั้นน่ะ
เจือดเลยวะ
เรียบร้อยวันละพี่
หางขาดแล้วหางออกแล้ว
เรียบร้อย แล้วเอ้ย
หาขาดดิ
หางลงมาทางเฮานี่ละ
โอ้หางขาดอ่ะ
หาขาดดิ
หางออกแล้วเนี่ย
โอ้ขนาดกุกกันนี่ดิ
7 วิพี่
โอ้หางขาดรอบจัดล่างคักโพดล่างคักโพดล่างเก๋เอ้ย
โอ้ยหางอ่ะโอ้มันขึ้นไปได้ยานโพด
หางนี่เส
นี่
เบิ่งหัวนั่นหัวอยู่พุ่นหัวอยู่พุ่นหัวน่ะ
หัวอยู่ทางพุ่นจะมาหางอยู่นี่
บ่
นี่หางลงมาทางนี้ละ
นี่ หางนี่
หาน้องหาเฮาดิที
เออนี่ นี่
ปาดอันนั้นกัน
นี่นี่นี่ นี่ห้างนี่ นี่ห้าง
โอ้
นี่ห้าง
เอาหางเอาเบิ่งนะ
หัวอยู่ใส่หัวทางคุณละ
เอามาเบิ่งนะถือหางเอาเบิ่งนะ
โอ้ ลักเงินในโปงแม่พี่น้องครับผม
แมงบ่หมันได้ปะ
ลักเนาะลักแม่ <laughs> ลักเงินแม่ก็ยังสั่นแล้วซากีเนาะ
มัน ผมถือว่างยาครับอันก็เห็นนะต้นนะตอนต้นคลิปนะครับ
ล่างคักโพด <laughs>
หางปวกกินครับเอามาเซ็นให้ผมเนี่ย
เอ้ย
บ่ไหวบ่ไหว
รอบจัดแล้วปล่อยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ลักเงินในโปงแม่เฮา
โอ้
มาเฮาอีทายให้มา เป็นยังไงครับ
บ่ไหวครับ
อันความรู้สึกมื้อนี้ครับสร้างเก๋เฮา
บ่ได้เขาหางเองครับ
บ่ได้ของหางเองเนาะ
บ่ได้เรียกหางเองครับ
<laughs> เอาคลิปหน้ามีแก้มือเนาะสิเอาดีๆเลย
แก้ครับแก้ได้ครับบ่ยอมครับ
ตอนนี้ <laughs> น้องทอมกาเป็นแชมป์มือเก่าเนาะ วัดความเป็นเซียนเฮา
แม่นครับ อ๋อบ้านเด็กน้อยไหม
เอาหัวเบิ่งแน่หัวเบิ่งแน่
พี่เส
แน่ๆหัวอยู่นี่พี่น้อง เอาผมสิพาไปเบิ่งหัวบังไฟตกมาฮอดนี่นะพี่น้องนะปอกลงนี่พี่น้อง
มาจูดแม่เด็กน้อยไหมซ่อมเพชรอันจะนวดเขาเนี่ย
เฮ็ดชนวนเฮาเฮ็ดชนวนโอ้ยลักเงินในโปงแม่หัวได้ตกฮอดนี่พี่น้องนี่ หางหักก้นบ้างนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะเพิ่งจับเด้อเพิ่งจับเด้อเอา เดี๋ยว
ของไอ้ท็อปตัวนี้
เอาของ หางขาดซื้อเมื่อกี้เนี่ยมันจะตกมาอยู่ โอ้ยของสร้างเกไหมเฮ้ยของกูนี่วะกิเล่
โอเค บ้าของกูหวนๆอยู่นี่
ของสร้างเกของสร้างเกโอ้ยหัวได้ตกทำนี่ถือว่าจับอยู่เด้
จับได้นี่
จับอยู่แบบเดียว
เดี๋ยว ว่าเอามาเบิ่ง
เดี๋ยว จับอยู่ดิซองอยู่ดิซองอยู่ดิ
ว่า เอาอันนี้มาเบิ่ง เบิ่งครับปวกกินครับหางปวกกินครับ
หัวกินโอ้ย เอาหางมาเบิ่งนะเมื่อกี้นี่หางมาเบิ่งนะ
เอาหางอันมาตกมาเบิ่งเนี่ย
เอาเดี๋ยวบังไฟหัวได้ตกได้เนี่ย
ซ้ำนี่นับได้นี่
เขาจับอยู่เขาจับอยู่
จับอยู่ได้นี่
เนี่ยดีๆเลยพี่น้องนี่
เว้ย
โอ้โถ นี่ครับผม เอาเขาจับอยู่ได้ดิแต่ว่าปัญหามันเท่าอันตัดไปก่อน
โอ
<laughs> หางหัวกิน
้สางท็อป ตัดเนาะ
หัวได้ตกดังปอกรถแมว
เบิ้งนะครับหางปวกกินครับ
เฮ้ย โอ้กันปวกบ่กินนี่ได้การเลยพี่น้อง โอ้นี่แม่นอีหลี
<laughs> ปวกกินครับนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หาห้อยปวกด้วยนี่
โอ้กันหางบ่เบาเลยพี่น้องนี่เบาเลยครับเนี่ยเบิ่งครับผมพุ่นนะ
หัวแตกด้วยเหรอ
โอ้ยบังไฟมันขึ้นดีอยู่แต่ปัญหามันหางมัน หางหักซื้อแต่เขาจับอยู่พี่น้องครับผมจับเวลาอยู่เนาะ เนี่ยจับเวลาต่ออยู่ หาง
เอาเบิ่งเอาในกล่องเนาะไว้ได้เท่าไหร่
ออกหลาย เบิ่งในกล่องนะพี่น้องครับผมว่าสิได้จักวิกับเบิ่งเอาในกล่องครับบังไฟสร้างเกียนี่ครับตกลงมาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลักเงินในโปงแม่พี่น้องสิได้ <laughs> พุ่นละเกือบผ่านเวลาอยู่ดอกเนาะ
โอ้ผ่าน
ผ่านเวลาเพราะว่าเขาเบาไปโดนเติบมันตกฟุกไหมพี่น้อง เอาครับพี่น้องเฮาสิมาแกะให้เบิ่งกันนะครับพี่น้องว่า ของสร้างเก๋มันเป็นยังไงครับระบบการเผาไหม้เฮา ติดเหลี่ยมหลายโพดบ่ นี่นะครับพี่น้อง อู้เผาใหม่ดีอยู่เนาะสร้างเกียร์เนาะ
พอดีพอดีอยู่
เผาดีอยู่ครับผม
มันแกะบ่ออกเนาะ
นี่ครับผม บังไฟสร้างเกียร์เฮาลักเงินในโปง <laughs> ตกมาข้างห้านพี่น้องเอ้ยโอ้ยผ่าแห้งอยู่ดิ
เผาดีเผาดีอยู่ครับพี่น้องมันแห่งแกะบ่ออก
เผาดีอยู่เผาดี มันมีแต่กระดาษเหลี่ยมละข้างในนี่โกนเบิดเลยโกนเบิดเลยครับ
มีแต่เหลี่ยม
กระดาษเหลี่ยมล้วนๆเนาะ
แต่เหลี่ยมครับ
กรอบเบิดพี่น้องนี่ครับ
กรอบเบิดแล้ว
กรอบเบิดนะพี่น้องเนาะข้างในมีแต่กระดาษเหลี่ยมครับผมเนี่ย ลักเงินในโปงแม่เฮา เสียดายแห้ง
บ่ บ่ไหวบ่ไหวเรียกหางให้กันก็ได้เบิ่งดู
<laughs> โอ
เบิ่งพี่น้อง้ปวกกินเบิด
แข็งอยู่บางทีแข็งอยู่บ่ต้อง
มองแข็งอยู่นี่มองมันหักนี่แหละปวกกินนี่
บางทีแข็งอยู่ เสียดายแห้งพี่น้อง เอาถ้าเบิ่งกันคลิปหน้าเนาะ
แก่มือครับ
ติดตามแก้มือตอนต่อไป อ่ะโอเคครับพี่น้องติดตาม
เบิ่ง
คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งขี้ปวกนี่ครับนี่ครับ
ขี่มอดขี่มอด
โยขี้มอดนี่
โอ้ นี่ครับลักเงินในโปงแมว
ไหวครับบ่ไหวเอาเบิ่งจังหวะลงเหรอ
เบาอ่ะถือว่าเบาอยู่เสียงตกอ่ะเป๊ะ เอา โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลากันไปพี่น้องผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปมันๆต่อไปครับผม
กาแฟล่ะ
คลิปนี้ขอลาไปพี่น้องมีแก้มือแน่นอนได้น้องทอมเฮา นี่นะครับเนาะเป็นเขาเอิ้นนั่นก็เป็นแชมป์ในมือนี้
แชมป์ครับแชมป์
เซียน สุดยอดเลยความรู้สึกเป็นไงครับเซียนมือนี้เฮา
เอ้ยลองเมืองแล้วครับ
จังไดกันที่นึงอยู่แล้ว
เอ้ยที่หนึ่งอยู่แล้วครับที่หนึ่งบัดปี
อะ
ขั้นมันจับเวลาให้ผมต่อครับ
สูสี
สูสี
สูสีกันเลยเนาะเอาถ้าเบิ่ง
เรดาร์มาจับเวลาให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสินได้เฮาเบิ่งในกล่องก่อน
มาจับล่างได้
<laughs> มันนึกว่าหางขาดเนาะ
ไม่ได้ขาด
ผู้หนึ่งหางขาดนั่น
ก้นบ้างไหม
เดี๋ยว
ขึ้นไปไม่ต้องขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วเออนี่ ก็มาจับ
อ๋อ
เห็น
แล้ว
เบิ่งในกล้องเบิ่งในกล้อง
หางมันเจิดออกเอาพี่น้องครับผมก็ถ้าเบิ่งในกล่องเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้เวลาเท่าใดครับผมคลิปนี้ก็ลาไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายไปเฮาทางเกียว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับผมน้องทอมสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
เอาไปจูดไหม
สุดยอดเลยเฮาไปของน้องๆปิดงานพี่น้องครับผมจวดครับผม
กาแฟล่ะ
เอาอยู่
หางรุด หางรุดเออ
หางขาด
เฮ้ยหางเบาดิจิ๊บเป๋ง
โอ้
โอ้รู้เตียดเรียบร้อย
โอ้ขึ้นดีอยู่
อันนี้
โอ้ขึ้นสูงแท้
โอ้ดี
ปาดของผู้ใดเนี่ยขึ้นสูงแท้
ของเจโม
โอ้ของโม่บ่ ปาดขึ้นสูงเว้ยหายเลยเนี่ย โอ้สุดยอดเลย